คันนี้ลูกอะไรอยู่ตอนนี้
นี่ลูก58
58
58 55
แล้วอย่างไม้นี่ไม้อะไรเนี่ย
ภายนอกตัวนี้มันจะเป็นของบีดครับ
มัน
ตัวเลขนี้จะเป็นของตะแกรงหลังนี่จะเป็นซุปกลมครับซุป50ถ้าเอามาใส่นันทิดาคนถามมาเยอะว่าพี่ใส่ทำไมไม่ติดไฟท้ายคนอื่นใส่มันจะติดไฟท้าย
คุ้นๆนะ ครับ
ให้มาดูตรงนี้ตะหยองฝากถึงพี่ๆรถเก่าทั่วประเทศไทย
ครับผม
ที่ผ่านปราสาท อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ทักหาผมได้ตลอด
ครับผม
มาแวะกินข้าวกินน้ำหรือพักที่บ้านผมบ้านน้องได้ ตลอด24ชั่วโมงครับ
ครับผม
ทักมาโทรมาเลยรถมีปัญหาอะไรโทรมาได้เลยครับ
โอเคครับ
ครับผม
นี่นะครับหลังจากที่พามาดู Honda Custom 900 วันนี้พามาดู
เป็นซูเปอร์ 70ของ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม Super 70
เรียกกันว่านันทิดาครับผม
นันทิดา
ครับผม
อ๋อหรือเรียกง่ายๆคือนันทิดาเนาะ
ครับผม
แต่จริงๆชื่อรุ่นของเขาชื่อเต็มก็คือ Honda Super 70
70ครับ
อ๋อ
น่าจะเป็นนันทิดารุ่นสุดท้ายไหมไม่ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่มันเป็นกล่องไฟมาแล้วเป็น
ครับผม
CDI มาแล้วครับ
อ๋อเป็นกล่อง CDI มาแล้วก็คือ
ใช่ใช่
แรกๆเขานี่จะเป็นตัวหน้าทองขาว
ใช่ครับผมก่อนเนี้ยนะ
อ๋อ ครับผมก็จะเป็นสไตล์3เกียร์อยู่
ใช่ครับ3เกียร์อยู่
เครื่องเดิมๆเขาจะมา 70 cc ใช่ไหมครับตัวนี้
ผมก็ไม่แน่ใจนะ
ผมว่ามันน่าจะมา 70แหละเพราะว่าตรงชื่อมันแล้ว Super 70ผมมันต้องมา
<laughs>
70 cc ละเครื่อง
ว่าเราชอบสายแฝงไงเราก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องเครื่องเดิมเลย
<laughs> อันนี้คันนี้สเต็ปเครื่องทำอะไรมาบ้างครับคันนี้
ตัวนี้58ชัก5ครับผม
58จาก5
ครับผม
โอ้โหขี่ลูกเล็กๆไม่เป็นกับเขาหรือยังไงเนี่ย
ก็คือ ขับเดิมๆเดินดีกว่า
นี่ของแท้ นะครับผม
<laughs>
โอเคมาเดี๋ยวจะก่อนที่จะไปเจาะลึกเรื่องเครื่องนะเดี๋ยวเรามาชมแบบการตกแต่งสไตล์รถเก่าภายนอกก่อนนะครับ
ครับผม
อย่างชิวหน้านี่คือแน่ๆไม่ใช่ตรงรุ่นมาแน่นอน
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นซูเปอร์คัพไฟเหลี่ยม
Super Cub ไฟเหลี่ยมก็คือ Dream Super Cub 110i
ครับผม ใช่ใช่ครับดีม110ไอรุ่นของรุ่นตะหยองอ่ะของน้องม่วงอ่ะ
ครับ ครับผม
นี่แหละจะเป็นเท ตรงรุ่นเลย
ครับนี่ครับนี่แพ้เขาจะ
ครับผม
ตัวนูนมาอย่างนี้เลยนะผมชื่อ Super Cub ซึ่งในไทยไม่มีขายแล้วนะครับไม่มีขายนี่หมายถึงว่าเขาเลิกผลิตนะผม
ใช่
H2C เลิกผลิตอาจจะมีคนค้างสต็อกหรือเก่าเก็บอันเนี้ยคืออาจจะยังเจอกันอยู่นะผมแต่น้อยนะครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าใครเจอก็ กระซิบผมหน่อยก็ได้นะ <laughs> หาอยู่เหมือนกันนะครับจริงๆผมมีอันนึงแต่ผมไม่ใส่เฉยผมกลัวมันแตก
<laughs> ครับผมใส่จนแตกหมดเนี่ย
ครับ
มันสั่น
ครับผม
แตกเกือบทุกคันนะ ถ้าใช้งานหนักๆ
ใช่ครับธรรมดาครับเพราะว่าถ้าใช้งานไปมันกระพือมันจะสั่นแตกตาม ที่ยึดน็อตนะครับผม อันนี้ก็เป็นชิวของ Dream Super Cub 110i นะครับแล้วอย่างการแฮนด์นี่แหละครับผม
การแฮนด์นี้จะเป็นของ ซุปไฟกลมครับของ
ซุปเปอร์ครับไฟกลมรถญี่ปุ่นเนาะ
ไฟกลม ใช่ครับอาจจะเป็นของแต่งของญี่ปุ่นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
ครับ
เออว่า
มันจะเบาบางมากเลย
เหมือนแบบประมาณว่าบังหิมะ
โคตรบาง ครับ
<laughs> ในญี่ปุ่น
แต่มาขี่บ้านเราก็กันหนาวกันฝนได้ผมบอกเลยใส่แล้ว
ได้ได้ครับช่วยได้เยอะเลยครับ
คือฝนตกไม่เจ็บนิ้วเวลาโดนคือแบบถ้าอารมณ์คนขี่รถตากฝนจะรู้ดีถ้าไม่ใส่ถุงมือคือแบบโอ้โหเปาะแปะเปาะแปะนี่ฝนนี่โคตรเจ็บนิ้วนะ
ครับผม ใช่ ช่วยได้เยอะเลยครับตัวนี้
ใช่ครับ อันนี้ก็กันลมหนาวได้ด้วยนะครับผมที่แรกผมก็เฮ้ยเขาใส่ก็ใส่เพื่ออะไรวะมันเท่ตรงไหนวะพอจะเราได้ลองใส่จริงได้สัมผัสจริงไม่อยากจะถอดเลย
โอ้ เมื่อก่อนนี่หายากมากเลยนะ
อื
เมื่อประมาณที่ผมซื้อมาประมาณ4
ม
ถึง 5 ปีที่แล้ว
ครับ
ซื้อมามือสองเนี่ยไม่ใช่คู่มันด้วยผมซื้อมา1,100
อ่า 1,000 1,100
ใช่ครับ1,000
ครับผม
เมื่อ4-5 ปีที่แล้วไม่เยอะเหมือนทุกวันนี้นะ
ครับทุกวันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรวะเปิดตู้เนาะ
ใช่ครับ
บางคนเขาจะเรียกว่าเปิดตู้ของญี่ปุ่นของเก่าญี่ปุ่นค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ตอนนั้นนี่คือใครโพสต์ขายนี่ต้องเร็วอ่ะ
อืมคือหายากเนาะ
<laughs> ถ้างั้นไม่ทันเขาใช่ใช่ครับ
แต่ทุกวันนี้ก็มีงานตัวเทียบหรือว่างานแบบ
ใช่เยอะครับทุกวันนี้เยอะมากครับ
ผลิตเองอ่ะเยอะนะครับผมก็เรียกงานที่ว่าหล่อเรซินอะไรประมาณนี้นะครับผม
ใช่ ใช่
อืม อันนี้ก็คันนี้ได้มานี่สภาพแบบเดิมๆดิบๆเลยไหมครับคันนี้
เดิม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 ๆเลยครับคือประกวด ก็ได้ถ้วยแทบจะทุกงานครับตอนนั้นตอนประกวดนี่
คือแบบมาก็มาแบบเดิมล้อเดิมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดิมเดิมแบบสายประกวดเลยครับ
อื ม ครับ
ถ้วยนี่มีเยอะเลยครับของคันนี้
อืมก็คือเราตอนนั้นเราเน้นไปประกวดสภาพเดิม
ครับ ใช่ส่วนมากผมจะไม่ได้เอาไปหรอกน้องมันจะเอาไป
ๆอืม
คันหนึ่งว่า ผมให้น้องใช้ประมาณ3 ปี
โอ้
ใช่ให้น้องใช้ประมาณ3 ปี
ครับผม
ช่วงนั้นผมเลิกไปช่วงหนึ่งเพราะว่า ผม โดนทำร้ายร่างกาย
อ๋อ
สาหัสเลยแหล้วครับเพราะว่าเรื่อง
ครับ
รถเก่านี่นะครับแล้วก็ จอดเขาไว้ประมาณ3 ปี4 ปีเหมือนกัน
ครับผม
ถึง ขุดเอามา
ป้านใหม่
ทำเอามาปั้นใหม่
อืมครับ
เราเป็นคนชอบเครื่องแฝงอยู่แล้ว
ครับผม
เราก็เลย ศึกษาจากรุ่นพี่
ครับ
จากรุ่นพี่จาก รุ่นพี่ที่นับถือกัน
ครับ
ว่า มันทำยังไง มันเป็นยังไง
อืม ครับเราก็เลยทำมาเรื่อยๆเนาะ
เออ ใช่ครับเราก็เริ่มศึกษาเริ่มทำลองผิดลองถูก
ครับ
ครับผมแล้วก็มีรุ่นพี่ให้คอยให้คำปรึกษาเยอะ
ครับ
ก็เลยลองทำดู
ครับ
รถคันนี้ก็เหมือนเป็นอาจารย์ผมเลย
อ่า
เหมือนเป็นอาจารย์ให้เราลองผิดลองถูก
ครับ
แต่ก็ประสบความสำเร็จอยู่ในเป็นความพอใจของผมอะว่า มันไปได้
ครับคือทางไกลเรา
มันไปเที่ยวได้ มัน
มั่นใจแล้วมันไปได้แน่นอน
ใช่ครับมัน มันพอวิ่งได้
ครับ
มันพอวิ่งได้แล้วก็ไม่ค่อยพัง
ครับผม
ครับผม
มาตอนที่ อันนี้ก็จะยังเป็น ของ Super Cub
ใช่ครับ Super Cub
รถญี่ปุ่นเนาะตัวนี้
ไฟกลม
ตอนนี้ก็คือ เราไม่ทำเหมือนของ Custom 900ตรงที่อันนี้ยังเป็นขาเดิมของ Super Cub เข้ามา
ใช่ครับเอามาเชื่อมเพราะว่าตัวนี้ผมจะใส่ก่อนของ
เราเลยต้องเชื่อม
custom ผมก็เลยคิดอะไรไม่ออกก็เห็นเขาเชื่อมก็เชื่อมตามเขาครับผม
ครับ ครับ พอทีนี้เรารู้แล้วเราก็ซื้อเบิกไอ้ขาจับฝาดำของเว็บร้อย
ใช่ครับใช่ครับ
มาจับกับน็อตตรงนี้
ใช่ครับมา
แล้วก็มาทำสวมตรงนี้
ใช่ครับแต่จะต้องปาดตัวนี้ออกนิดนึง
อ๋อ ครับผม
คือเราจะยอมปาดตรงนี้
ครับ
เพื่อที่จะไม่ต้องเชื่อม ก็เลยตัวนั้นเลยใช่ใช่ใช่
สวยพี่แบบเนาะ ครับเอาได้อย่างตะกร้าหน้าเนี่ยมันอันนี้ของทรงเขาเรียกตัวนี้มันรุ่นไหน
ตะกร้าน่าจะเป็นของซุปเหลี่ยม
ซุป
ซุปเหลี่ยมของซุปครับไฟเหลี่ยมของญี่ปุ่น
ซุปเปอร์คัพเหลี่ยม ของญี่ปุ่น 50 cc เนาะ
ครับผมใช่ครับ50 ซีซีตัวนี้จะเป็นตะกร้าเทตะกร้าเทเลยงานมันจะหนาหน่อย
งานหนาสติกเกอร์จะไม่เหมือนงานบ้านเรานะครับนี่คือแท้ญี่ปุ่นมาเลยหนามากนะครับ
ครับผม ช่วงนั้นก็ราคาก็ตึงเหมือนกันไม่ค่อยมีใครเอามาขาย
ตอนนั้นได้มาเท่าไหร่ตะกร้าหน้าเนี่ย
ตะกร้าหน้าน่า ถ้าจำไม่ผิดประมาณ4 ปี 4 ปีหรือ5 ปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
ได้มาประมาณ1,250หรือ 1,350นี่แหละครับ
อู้ ขนาดมือสองแล้วเนี่ย
สภาพเก่าๆนะ สภาพเก่าๆมันเป็นงานเทตัวนี้ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีใครเอามาโพสต์ขายไม่ค่อยมีครับ
ครับ
จำได้เลยว่ามันไม่ค่อยมีแล้วเราชอบเราเลยปิดเลย
ครับแล้วอย่างไม้นี่ไม้อะไรเนี่ยอันนี้
ฝา ภายนอกตัวนี้มันจะเป็นของบีดครับ แต่ตัวเลข หรือตัวเลขนี้จะเป็นของปาวานครับ
เฮ้ย มันคุ้นๆนะ ปลาวาฬใช่ไหม
<laughs> เป็นของปาวานครับผมเอามาใส่
เออ
ชุดในอะไรเป็นของปาวานหมดเลย
โอ
ผม้เอามาเลาะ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 ใส่
คือ มาล้อตัดแปลงเอา
ใช่ครับ
มันเฟี้ยวอ่ะข้างนอกบีดข้างในปลาวาฬเอาเรื่องอ่ะเท่เท่จ้าบเลย
อืม นะครับ ก็เลย สรรหาทำดู
ครับ รถก็ยังเป็นสไตล์เบาะเดียว
ครับผม ใช่ครับเบาะเดี่ยว
แล้วก็มีเบาะเสริมก็คือเบาะคนซ้อนท้าย
เบาะเสริม ใช่ครับจะมีทุกคันครับ
ครับ แล้วอย่างไอเนี้ย
รถผม
มันตรงรุ่นของมันไหมหรือว่าเราซื้อของรุ่นไหนมาแปลง
ตัวตะแกรงหลังนี่จะเป็นซุปกลมครับซุป50ซุปญี่ปุ่น
ซุปเปอร์คัพ 50 cc ไฟกลมของญี่ปุ่น
ครับ ไฟกลม ครับผม
อ๋อ
เนี่ยผมจะบอก ตัวถ้าเอามาใส่นันทิดา
ครับ
คนถามมาเยอะว่าพี่ใส่ทำไมไม่ติดไฟท้าย ถ้าเกิดว่า
ดูนะมันไม่ติดไฟท้ายนะ
คนอื่นใส่มันจะติดไฟท้าย
ครับ
แต่เนี่ยผมจะให้มาดูตรงนี้แต่หยอง ผมจะรูเดิมถ้าเราเอามาใส่รูเดิมยังไงก็ติดไฟท้าย
เราเยื้องเหรอ ครับ มันจะห้อยเลยเนาะท้ายมันจะดูห้อยเลย
ใช่ครับ เราใส่ปุ๊บเราตรงนี้
มันตรงกันอยู่แล้ว
ตรงกันอยู่แล้ว แล้วเราก็ เจาะรูใหม่เลย
ก็คือเจาะยอมเจาะโครงเลยเนาะ
ใช่ยอมเจาะแต่ผมก็ว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรนะ
อืม มันก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะ
พอเราเจาะปุ๊บเรารัดให้แน่นยังไงก็อยู่ค้นของสบายสบายเลยครับ
ครับ อืมไม่โดนไฟท้ายด้วย
ทรงมันจะได้แล้วไม่โดนไฟท้ายคน
ใช่
มีน้องๆพี่ๆทักมาถามผม หลาย
เยอะมาก
คนหลายคนผมก็เลยเคยตอบไปในช่อง
อืม
TikTok อยู่ครั้งหนึ่งครับน้องทางใต้เอาทักมาถามว่าพี่ทำไมถึงพี่ไถ
ครับ
ไม่โดนไฟท้ายไม่ชนไฟท้ายผมก็บอกไปอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เผื่อเป็นแนวทางถ้าใครคิดว่ามันไม่ดีก็ ไม่ต้องทำตาม
ครับ
ครับผมก็
ก็ลองหาวิธีอื่นดูเนาะ
ประมาณนี้ ใช่ใช่ครับ
แล้วอย่างเบาะเนี่ยครับใช้เป็นของรุ่นไหนเนี่ย
ตัวนี้เป็นของซุปกลมครับ
ซุปไฟกลมก็คือซูเปอร์คัพ50 เหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ เหมือนเดิมครับ
อืม
อันนี้จะเป็นไฟกลมแต่รูมันไม่ตรง
แต่ อ๋อรูไม่ตรงอันนี้เราเจาะเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับเจาะเพิ่มรูนี้น่าจะเจาะแล้วก็ตับเกลียวใหม่ รูอีกรูหนึ่งมันจะอยู่นี่มันจะมีสองตัว
อ๋อ ครับอ๋อก็คืออันนี้คือตับเกียวเอาเลย
ครับผม ใช่ครับตับเกลียวในถังเจาะถังแล้วก็ตับเกลียวของถัง
เราเจาะถังเนาะ อ๋อ
ยึดไปเลยครับผม
ก็เหมือนอารมณ์แบบตัวนี้เป็นตัวยึดหลักแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นยึดแล้วก็ประคองไว้ด้วยไม่ให้มันบิดซ้ายบิดขวา
ใช่ใช่ครับ
อืมก็คือมันต้องแปลงแล้วเนาะเอาง่ายๆซื้อมาต้องแปลง
ประมาณนี้ ครับเราทำไงก็ได้ให้เรามันดูไปแล้วแบบ มันไม่เสียหายเยอะ
ครับแล้วมันเข้าทรงสวยด้วยนะครับประมาณนี้เผื่อเป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่ชอบรถเก่าและอยากแปลงมันเบาะเดี่ยวนะครับผม
<laughs> ใช่
ประมาณนี้นะฮะ ไอ้ล้อเนี่ย เห็นเขาปัดราคากันจังเลยนะครับไอ้ล้อลายอย่างเงี้ย
มันเป็นล้อ X5 Pro เป็นล้อ
มันเป็นล้องานปีเก่าอย่างนี้เหรอครับหรือยังไง
ใช่ครับเมื่อก่อนเขาขายกันอยู่คู่ละ800นะผมซื้อมานี่คือคู่ละ800แต่ก่อนหน้านั้นผมไม่แน่ใจว่ามันจะถูกกว่านี้ไหมแต่ผมว่ามันจะถูกกว่านี้
ครับ อ
ผมืซื้อมาเมื่อ3-4
ม
ปีที่แล้วคู่ละ800
อืม
มันจะเป็นล้อกลึงนะ ล้อบิลลิ่งเอ้ยล้อบิลลิ่ง
อ๋อ ล้อเมลลิ่งเนาะ
ล้อบิลลิ่ง
ก็คือเขาจะมากัดลายทีหลัง
ใช่ใช่ครับกัดลายที่หลังจะว่าที่จะ
รอบ
เหมือนพวก ABS อะไรมันก็ไม่ใช่นะมัน
ครับ
ล้อบิลลิ่งเลยเนี่ย
ใช่ก็คือเมื่อก่อนนี่คือมันก็ดูไม่ค่อยสวยนะแต่พอรถเก่ามาใส่กันปุ๊บ
ล้อกัดลายอ่ะ
เอ้ากลายเป็นเขาเลิกผลิตไปแล้วด้วยหรือยังไงไม่รู้ราคามันกระโดดมาแบบโอ้โหแบบเยอะมาก
เลยกระโดดครับ เห็นลงขาย5,500ก็เคยมีนะ 5,500 5,500 4,500 3,500อะไรเงี้ยครับ
โอ้โห ครับ
ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าอาจจะ ไม่ใช่แค่ล้อหรอก
ครับ
ของทุกอย่างที่ว่ามีน้อยและเลิกผลิต
อืมบางคนเขาตามหา
แล้วคนต้องการเยอะเออคนต้องการเยอะ
ใช่ใช่ มันก็กลายเป็น
มันก็
ของที่มีราคาไปเลย
ราคามันก็ต้องมีราคาเป็นเรื่องปกติไม่ใช่แค่ล้อของทุกอย่าง
ใช่ ครับ ทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเสื้อกางเกง
เป็น
ล้อมงล้อแม็กอะไรเหมือนกัน
ครับ คล้ายๆชิวแหละบางคนก็ไปโดนราคา4,000ฝ่านะครับผมบอกเลยว่าเดิมๆมากี่ถุงอันเนี้ย
ใช่
มันประมาณ2,000ต้นๆเนาะถ้าแบบตอนที่มันยังมีให้เบิกนะ
ครับผมประมาณ ใช่ใช่ครับ
พอเลิกผลิตไปปุ๊บของหายากกลายเป็นของแรราคาโดดเท่าตัวนะครับบางคนอย่างราคาที่ผมเจอตอนนู้นเลยเมื่อสองปีก่อน 4,000 4,700มั้ง ที่เขามีแบบมือหนึ่งเก่าเก็บเลยนะครับ ก็คือสภาพมือหนึ่งเลยนะครับ
ครับผม
ก็ประมาณนี้ นี่อันนี้แหละไอของใส่ของตรงกลางนี่เราซื้อของรุ่นอะไรมาใส่เรื่องมีตรงรุ่นเลยครับ
เป็นของรุ่นตรงรุ่นครับเป็นตรงรุ่น
อ๋อเขามีตรงรุ่นนำขายอยู่เนาะ
ครับผม ทีนี้ของมาจากเที่ยวไม่ได้เอาออกเลย
โอ้คันนี้มีหม้อน้ำด้วย
ใช่ครับจะเป็นเสื้อน้ำครับเสื้อฝา125เสื้อฝา125เสื้อน้ำ
น้ำ หนูแดงนี่ชื่อเขาชื่อของเขาคันนี้หนูแดงเนี่ยตรงมือร่วง
ครับผม
นี่ครับดูประเก็นนะครับ เครื่องก็ยังเป็นแข้งเดิมแฝงหัวเนาะเขาเรียกพ่อหัวเนาะเชื่อมพ่อหัว
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เป็นคันนี้อะไรนะ58ชัก5ใช่ไหม
58ชัก5ครับ
เสื้อฝาเวฟ125ยังเป็น2วาล์วครับ
สองวาล์วคาบูอยู่ครับ
คาบูก็เป็นคาบูเอ็น
ขึ้นหัวฉีดขึ้นสีวาล์วไม่ไหวเรารถเยอะเราต้อง <laughs> ซื้อผิดรถนี่โอ้โห
ครับ ยังเหลือ125อีกคันนึงนะครับเนี่ยอันนี้ให้มาดูรถก่อนครับเดี๋ยว125เดี๋ยวเขาจะมีเก็บสภาพเพิ่มอีกนะครับเดี๋ยว รอบหน้าเราค่อยมารีวิวนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นคาบูเอ็นเป็น อันนี้ก็คือล้วงปากด้วยใช่ไหมครับเนี่ยคาบู
เป็นกึ่งปากเอาความสวยงามเฉยๆครับ
อ๋อล้วงปากไปเฉยอ๋อก็คือแต่ไม่ได้ล้วงเพิ่มช่องใน
ครับผม ใช่ใช่ครับแค่
ข้างในมันเนาะ
รูปากในคือเดิมๆเลยครับ
เดิมๆปากนอกให้มันรับอากาศดีขึ้นเนาะ
เราแค่ล้วง เอาความสวยมัน
อ๋อ
ครับเอาความสวยมันแค่ปาก
ครับ
ตัวนี้เฉย
อันนี้ก็ยังเป็นสไตล์แขนสั้น
แขนสั้นครับผม
แล้ว
เหมือนเดิม
4เกียร์หรือว่า3เกียร์คันนี้
สี่เกียร์ครับผม
อ๋อก็คือใช้เป็นแปลงเกียร์ของอะไรมาใส่
เป็นเกียร์ของ เวฟร้อยนะถ้าจำไม่ผิดไม่เวฟร้อยก็ดีมอะครับดีมคุรุครับ
เรียบร้อย ดีมคุรุ
ครับผม ในความรู้สึก
แล้ว ครับ
ดีมคุรุอาจจะเหมือนกับมัน ในความรู้สึกผมนะจะใช่ไม่ใช่ อันนี้ก็ลองใช้งานกันเอาเอง
ครับ
ว่าดีมคุรุสภาเกียร์มัน เหมือนมันจะดีกว่าพวกเวฟร้อย
ตรงที่เกียร์4มันไม่ค่อยเด้งใช่ไหม
มัน เหมือนกับมันไม่ค่อยสึกหรอครับเหมือนเนื้อเหล็กมัน
อ๋อเหมือนอะไรเขาทำ มันทำมาทนกว่าอะไรประมาณนี้วัสดุทำมาทนกว่า
แข็งกว่าอะไรประมาณเนี้ย เออ ก็ ผมรู้สึกนะเออผมรู้สึกครับผม
ครับ จากที่เราแบบใช้งานเองนี่เนาะ
เคยใช้มาว่าเกียร์ก็เปลี่ยนไปหลายชุดแล้ว
ครับ
เหมือนกันว่าเกียร์สี่แตกเหมือนรอบนู้น
ครับ
ไปปลาจีนรถเก่าเขาเมิน
ครับ
ครั้งที่สี่ ออกจาก ปราสาทไปได้20 โล
ครับ
เกียร์สี่แตก เกียร์สี่แตกอยู่ก่อนเข้าบุคคลชัย
ครับ
คือใจแม่งไปแล้วอ่ะ
ครับ
เรายัดสเตอร์หน้า16ขี่จากสุรินทร์ถึงปราจีนเกียร์สาม
ก็คือขี่3เกียร์ใช้เกียร์3เรายาวๆเลย
ใช่ครับเกียร์สามคือยาวๆเลยครับ
เรามาใช้อัตราทดสเตอร์ช่วยเอาโอ
ใช่ครับเพราะยืนตอนนั้นยืนสเตอร์หน้า14
้ ครับ
เราใส่16เลย ขี่ ขี่จากสุรินทร์อ่ะ
ครับ
ถึงปราจีนโอ้ผมก็ บ้าจริงๆเนาะถ้าคนดีๆเขาจะกลับมานอนบ้านแล้ว
<laughs> บางคนถ้าอย่างบางคนเขาแบบ ไม่ค่อยมั่นใจแล้วเอ้ย เห็นเกียร์แตกในใจเสียแล้วกลัวมันจะไปเสียหายอย่างอื่นเนี่ยเขาก็ไม่ไปแล้วนะเขายกรถกลับแล้วอ่ะบางคนเขายันกลับยกกลับแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้หาสเตอร์หน้า16ยัดเข้าไปแล้วขี่3เกียร์ไปต่อ
ไปต่อเลยครับก็เพิ่งออกจากบ้านได้30
โอ้โห
โลอะออกจากปราสาทได้20
ครับ
โล
อ่า
เออถ้าคนดีๆเขากลับมานอนบ้าน
ครับ
<laughs> รอบนั้นไปงานพี่บิวครับงานรถเก่าเขาเมินครั้งที่สี่
ครับ อื
หลายปีแล้ว
มครับ
น่าจะ 3-4 ปีแล้วเหมือนกัน
ตอนนั้นผมเห็นโพสต์อยู่ตอนนั้นก็คือนั่นแหละตามที่บอกครับเกียร์แตกแล้วก็ยัดสเตอร์ไปต่อเอาเรื่องนะครับ
ครับผม <laughs>
โอ้สุดยอดนะครับรถเก่าอีกคันหนึ่งของช่างเติร์กสุรินทร์นะครับผมก็จะประมาณนี้ครับ Honda นันทิดาหรือ Super 70 นั่นเองนะครับผม ถ้าใครอยากทำรถเก่าไม่ว่าจะจัดสภาพรับไหม
จัดสภาพ
ถ้าเป็นพวกสไตล์รถเก่าเงี้ยคือแบบเราไม่ได้เน้นหรูแบบ ทำเป็นแบบต้องเบิกใหม่ทุกชิ้นอะไรเงี้ยคือแบบหาของเก่า ของมือสองเงี้ย
ผมว่า
มาให้ทำเงี้ย
ผมว่าถ้าแบบนั้นก็คือทักมาถามดีกว่าว่าพี่อันนี้
พอหาได้ไหมเงี้ย
พอหาได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเราเอาไปทำเองเราถ้าชอบทรงรถผมอ่ะก็สอบถามได้ทุกอย่าง
ครับ ครับ ครับ
ครับผมสอบถามได้ทุกอย่างว่า โช้ค ยางเบอร์อะไรโช้ค
อืม
สูงเท่าไหร่อะไรเงี้ยคิวหน้าคิวอะไรก็คือทักมาถามดีกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคน
ครับผม ครับผม
ทำได้ทุกคนทำเองได้เพราะว่าเรื่องแค่เนี้ยคือ
ครับ อืม
ถ้าคนไม่รู้อ่ะก็คือ อาจจะมีพวกเพื่อนพวกอะไร
ครับให้เขาทำให้ก็ได้อย่างเงี้ยเนาะ
ถ้าคนใกล้ๆคือใช่ครับถ้าคนใกล้ๆอ่ะเอามาให้ทำได้ครับ
แต่ ครับ ก็คือถ้าอยากรู้ว่าตรงนี้มันใส่อะไรยังไงมีทริคยังไงบอกหน่อยได้ไหมก็คือทักมาถามได้เนาะ
ใช่ใช่ครับ ว่าถ้าใครชอบในทรงรถนะครับ
ครับ
สองสามคันเนี่ยคือก็ถามได้ว่า ใส่ยังไงของที่ไหนหาที่ไหนอะไรเงี้ยครับอาจจะช่วยหาของให้ได้อะไรเงี้ย
ครับผม
เหมือนของ
อืม
พวกล้อมงล้อแม็กอะไรเงี้ยครับ
ครับผม แต่เมื่อก่อนคันนี้ก็เห็นเอาใส่สามก้านอยู่เป็น
ใช่ครับสามก้าน
สามก้านของเอ็นไก
สามก้านเอ็นไก ดำหน้าหลังแต่ก็ยังเก็บไว้อยู่
โอ้ยังเก็บไว้อยู่
ใช่ครับเก็บไว้อยู่
เพราะว่ามันเป็นของแรไปแล้วนะผมบอกเลย
ใช่ครับ
ผมก็
เมื่อก่อนผมมีสามสี่สี่คู่ห้าคู่นะ
อ่า โอ้
สี่คู่ห้าคู่แต่ตอนนี้เก็บไว้
จะเยอะไปไหน
คู่หนึ่ง
ครับ
เพราะว่ารอบนั้นผมขายไป สามสี่คู่เหมือนกัน
โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะผม Honda Super 70 ของช่างเติร์กนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่รอบหน้าดีกว่าเนาะเดี๋ยวมีรถคันไหนเสร็จเดี๋ยวมารีวิวอีกนะครับผมเดี๋ยว 125นี่ยังมีดีอีกนะ
ครับผม จะมี ดีมนะดีม
นี่ยังมีดีม125อีกเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันทีหลังนะครับ นี่ยังมี Super Cub นี่ของสตภูมินะ
เสียภูมิวัดจำปา
<laughs> บอกอะไรนะลูก59
บอกลูก59บอกลูก59พอจะเกะ ถอดน็อตได้ตัวหนึ่งพี่63พี่63
โอ้หมกกันเองอีกนะครับพวกกันแท้ๆหมกกันเองอีกแล้วครับผม
โอเคครับผมก็ตะหยองก็ผ่านมาแถวนี้ก็แวะตลอดครับ
ครับ
ก็กินข้าวกินปลา แต่วันนี้ตะหยอง
ครับ
จะกลับนางรอง
ครับผม
ไปนอนอยู่ในตัวนางรอง
ครับผมยังไงกัน
ก็ฝากถึงพี่ๆรถเก่า
อ่า นะครับ
ทั่วประเทศไทย
ครับผม
ที่ผ่านปราสาท อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ทักหาผมได้ตลอด
ครับผม
มาแวะกินข้าวกินน้ำหรือพักที่บ้านผมบ้านน้องได้ ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ครับผม
ทักมาโทรมาเลยรถมีปัญหาอะไรโทรมาได้เลยครับ
โอเคครับ
ครับผม
ครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ